สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกัน มีเคล็ดลับเทคนิคดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องอีกเช่นเคยครับ สำหรับสายดื่มนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เทศกาลหลาย ออกพรรษาแล้ว หมอลำหลาย ไปเที่ยวการเที่ยวงาน มีการดื่ม ดื่มแล้วก็มีการไหลพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามาปวดหัว บ่เป็นตาอยู่ จักสิฮากสิทน มีวิธี มีแนวแก้ให้กับพี่กับน้องครับ มื้อนี้สำหรับสายดื่มนะครับ การที่เฮาดื่มแล้วเมาค้างเกิดจากสาเหตุร่างกายขาดเกลือแร่ ขาดน้ำพี่น้อง เฮ็ดได้ง่ายๆ ครับ บ่เกิน 5 นาที อาการของเมาค้างหายแน่นอนครับ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง อุปกรณ์กะในครัวของเฮานี่ละ มาเบิ่งหนุ่มอุบลมื้อนี้จะเฮ็ดวิธีแก้เมาค้างให้กับพี่กับน้องได้รับชมครับ วิธีครับ เริ่มแรกนะครับ น้ำเปล่าพี่น้อง แล้วก็นำขวดมา สิมีน้ำเปล่า แล้วก็น้ำร้อนครับพี่น้องครับ แล้วก็เกลือ เกลือแกงที่อยู่ในบ้านในครัวเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ เฮาเติมน้ำลงไป น้ำเย็นนี่ล่ะพี่น้อง น้ำเย็นลงไปประมาณนี้ครับ บ่ทันเอาเต็มแก้วปานใด แล้วก็ใส่เกลือ เกลือประมาณนี้ครับพี่น้อง อย่าใส่หลายนะครับ เอาส่ำนี้พอ เทลงไป แล้วก็ไปละลายครับพี่น้อง ละลาย คนละลายนะครับ พอเฮาคนมันละลายแล้วครับพี่น้อง ให้เฮาเติมน้ำร้อนลงไปครับพี่น้องครับ เติมน้ำร้อนๆ นี่ละ น้ำที่เฮาต้มไว้แล้วครับพี่น้องครับ น้ำร้อนลงไป ถ้ามันเป็นตาร้อนแฮง เฮาก็เติมน้ำเย็นลงไปอีกครับพี่น้อง ให้มันได้แก้วหนึ่งพอดีแบบนี้ครับ ให้มันได้แก้วหนึ่งแบบนี้พอดีนะครับ ให้พี่น้องกินครับ กินให้เบิดแก้วเลย ตื่นยามมื้อเช้ามาปวดหัวจักสิฮากสิทนน่ะ กินเฮ็ดวิธีนี้ลองเบิ่ง หนุ่มอุบลกินเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง ไปดื่มนำหมู่นำพวก หน้าฮ้านหมอลำ สอดแจ้ง เมายามมื้อเช้ามาปวดหัว ลองใช้วิธีนี้เฮ็ดแล้วได้ผล บ่อยากให้พี่น้องเชื่อ แต่ว่าอยากให้พี่น้องลองเบิ่งครับ แล้วเฮาก็ดื่มครับพี่น้อง ดื่มให้เบิดแก้ว แค่นี้ครับ เคล็ดลับง่ายๆ สำหรับนักดื่มนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ สายดื่มคือกันได้รับชมครับ แล้วก็กดติดตามทางช่องไว้ มีเคล็ดลับดีๆ แนวใด จะเอามาลงให้กับพี่กับน้องได้รับชม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ